ยังคงเหนื่อยเหมือนเดิมเนาะงานไม่เดินเลย นะ ฮันแนวนะค่อยไม่อยู่ก็ฮันแนวเนาะ
ครับ
บรรยากาศนะคะยาม
อ่ะอันนั้นไม่เป็นไรครับอันนั้นเดี๋ยวเขาก็รีบเดี๋ยวก็เสร็จครับไม่เกินมาเลยไม่เกินวันที่ 7
ไปทำงานผู้หญิงซะงั้นเนาะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบพรุ่งนี้มีเวลาทำงานกับผมทั้งวัน
ครับ
อยู่กับผมไม่ต้องห่วงครับ
เอ้างานลุงเสร็จหรือยังครับ
ฮะ
เสร็จหรือยัง
อะไรครับ
ปั่น
ยังจะปั่นคืนนี้นะ
ปั่นคืนนี้
เดี๋ยวจะปั่นคืนนี้
มืด ย้อนสอนหน่อย
ไม่รู้บ่าวนุเติมน้ำมันให้หรือยัง
นุกกลับบ้านแล้วครับ
โอ้ยคนดูดเก่งกันไม่ดูดให้นะดูดน้ำมันลงถังให้หน่อย บ่าวมืดเหนื่อยแล้ววันนี้ให้พักก่อนจิโกก็เหนื่อย
ครับ
จิโกก็เหนื่อยมากแล้ววันนี้จิโก
ครับที
เห็นไปขนก้อนฟางมากี่เที่ยว
มช่างนะครับทีมช่างนะครับไปทานข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะครับวันนี้มีอาหารพิเศษมาจากจังหวัดพิษณุโลก
โอ้
มาจากไกลครับ
ตั๊กแตนทอด
ต้มยำปลาช่อน
อ๋อต้มยำทอดนึกว่าตั๊กแตนทอด
นะครับ ครับ ช่างไฟนะครับที่ทำอยู่ไปทานข้าวก่อนนะครับ
ครับ
ช่างไฟนะครับเพราะหลังจากนี้ประมาณทุ่มหนึ่งจะไม่มีแล้ว นะครับเพราะเขาจะกลับบ้านนอน
ครับ นี่เหรอนางรำนี่เหรอเขาจะรอรำอยู่นี่เขารองานอยู่นี่เหลืออีกกี่งาน
ไม่รำแล้วครับหมดแล้ว
เหลืออีกกี่งานงานรำ หมดแล้วละครับโอ้ย เสียดายจัง
เสียดาย นะครับหมดแล้วนะครับลำวันนี้นะครับเป็นลำเจ้าภาพนั่งอยู่นี่นะครับเจ้าภาพจากฮอลแลนด์
ครับ
ใช่ไหมเมื่อกี้ฮอลแลนด์เหรอ
ฮอลแลนด์ครับฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ครับเจ้าภาพจากฮอลแลนด์
ป้าปา ยังไม่รู้จักชื่อป้าปาเลย What's your name?
มิสเตอร์ ถือไมค์หน่อยลูก
My name is Albert.
อัลเบิร์ต
อัลเบิร์ตนามสกุลอะไรครับ กุลวาย
อัลเบิร์ตกุลวาย
อัลเบิร์ตกุลวาย
ครับ
จากประเทศฮอลแลนด์โอ้ยังบึกบึนนะครับ แรกผมเหมือนกัปตันอเมริกา นะหุ่นเขาบึกบึนดีนะครับป้าป๋าแข็งแรงมากเมื่อเช้าก็เดินไปดูสำรวจงานบอกเผื่อมีอะไรที่จะเอาไปต่อยอดที่บ้าน
โอ้
ครับเห็นบ้านโน้นบ้านโมเดิร์นผม
ครับ
หมาแงนบอกสวยจัง
มาดูงานด้วยเหรอครับ
ครับมาแอบดูงานเรา
เดี๋ยวคงจะไปสร้างพญานาคด้วยนะ
ฮะเหรอ
ครับ
ทำได้เหรอ
ทำได้ เพราะว่า
ค่อยนั่นนะ
ไม่มีเขาไม่ได้ถ่าย
พรุ่งนี้คนออกนะชิด
เขา happy birthday กันอยู่
อ๋อ
Birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Birthday Happy birthday Happy birthday to you
วันนี้วันเกิดน้องฟางค่ะลุงวันคล้ายวันเกิด
ครับ
เพราะว่าวัน ป๋า
ครับขอให้น้องฟางนะครับมีสุขภาพแข็งแรง นะครับขอให้เรียนเก่งๆนะครับขอให้ตั้งใจนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้น
เอากับเขาทุกงานเลยคนนั้นน่ะ ขอให้เป็นวันเกิดเกิดกับเขาตลอดเลย
หันทางอันกล้องแม่หน่อย เป่าอย่างนี้
เป่าลูกเป่าเลยมันไม่ดับบ่
ใครมัดผมให้นางเนาะเอา
เอาเป่าเลย
เอา cable tie
เก็บไว้
cable tie ทำเป็นหูกระต่ายให้
อ้าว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  ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้
ที่จริงนะผมไม่บอกนะครับว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดของผม
อ
อ๋อ
ไม่ได้บอก
เฟิร์นมาถือลูกเดี๋ยวมีอันนี้
แต่เก็บไว้เงียบๆครับ
เก็บไว้เงียบๆอ๋อแล้วใครจะรู้ถ้าเก็บไว้เงียบ
เก็บไว้ ก็นั่นน่ะสิครับก็เลยไม่มีคนรู้
ๆ ผมมาเกิดวันที่17 สิงหาผมก็ไม่บอกใคร
โอ้ยน้องน้องน้องมัน
ครับ เมื่อวานไปบ้าน
จะหลุดไม่เอาค่ะไม่เอา
ผมก็ให้
ห้วยน้ำเที่ยงมา
ค่ะมันจะหลุดลูก
เงียบๆนะ
ไปถึงเขาบอกรอตั้งนาน
เบอร์
ว่าจะมาใส่บาตรหรือเปล่า
อันนี้
นะครับเมื่อวานไปใส่บาตรที่วัดห้วยน้ำเที่ยง
ครับ
ก็เป็น เขาเรียกว่า Happy Birthday จาก คุณสมรกันทวงศ์ให้น้องฟาง 1,000 บาทในวันเกิด
โอ้แบ่งบ้างเด้อแบ่งมาทางนี้บ้างเด้อ
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนะ
Happy birthday นะคะ
แม่ กรรมการ 70นะวันเกิดเอาไป30
Happy birthday
แล้วก็จากแอดมินทานตะวันด้วยนะคะ500
ครับ
บาทค่ะ
โอ้กรรมการ 400
แต่ว่าต้องทอนนะอันนี้ต้องทอนนะอันนี้ต้องทอนแม่คืนนะ
เจ้าของวันเกิดเอาไป
ใจด้วยดีใจด้วย
อ่ะงั้นก็เดี๋ยวให้แม่ให้อีก500แล้วกัน
100 อ่ะพอดีอ่ะคุณแม่ให้เราก็ได้มา300
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ
เออเออเดี๋ยวเราไป น้องก็จะเป็นวันเกิดจะเอาหมด
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับไปรับประทานเชิญร่วมรับประทานอาหารนะครับในวันเกิดปีนี้
ทานเค้ก
ก็เมื่อกี้นับดูแล้ว 2,000 บาทก็จะลืมคืนแม่เด้อ สงสัยโดนแม่ยึดแน่
อ่ะกินเลยกินเลยปลาแบ่งก็กินเลยนะไปกิน
เดี๋ยวเราไปทานกันที่นู่นค่ะ
ไปกินที่ครัวปะ
ไปที่ครัวค่ะไป ขอบคุณนะคะลุงป้านะคะขอบคุณ
ไปกินกันที่ครัว
แล้ว
ชาวบ้านนะคะ
ป้าไทยบ้านกับย่าชีใครอยู่ที่ร้าน ข้าว
เดี๋ยว
อ๋อเจ๊อ้อยอยู่ช่างมีแม่ครัวอยู่นะครับนะถ้ากลับไปทานข้าวไปยัง ฮะ
ไปที่ครัวเลยค่ะไปกินที่ครัวเลย
กลับแล้วบอก โอ้ยบอกให้กินข้าว
โอ้โหยามแลงก็สวยนะคะ
เอาขอไฟหน่อยนะครับหมดไฟแล้วนะแอดมินมาจากกกอกมาไกล
องค์ปู่ยิ้มฟันขาวเลยนะเนี่ย
หมดไฟแล้ว
โอ้โหไฟนะคะ ไฟประดับนะคะ ว้าวแม่ดาลืมเห็นนะคะ
สาธุ
สวยมากๆเลยเดี๋ยวรีบปิดประตูก่อนนะ
ว่าอย่างนี้คนเตะเนาะ
หรือว่ารถนี้จะออกหรือเปล่า
ว่าเดี๋ยวเอารอบครอบเลยเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเรา ไปปิดทางนู้นเนาะ เผื่อรถจะเข้าจะออกนะคะ
เดี๋ยวผม ทางนี้ก็ทำต่อไหมเนี่ย
โอ
พักแล้วค้รับพักแล้วครับอ๋อเดี๋ยวนะถอดปลั๊กก่อน
ไฟประดับไฟประดับสวยแล้วสวยแล้ว
มืด ถอดปลั๊กก่อนนะครับ
แต่เราต้องปิด อันนี้ก่อนนะ ปิดน้ำก่อนนะ โอ
ก็ เป็น้ไทยมันสั่งเอาสั่งเอา
สวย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 
เอาลงตรงไหนพี่ ลงร่วมอ๋ออารมณ์สุนทรีเนาะ
ไฟนะคะโอ้ มากลับเข้ามาที่ครัวนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะคึกคักกันนะคะ
มันถึงมาแล้วจะไม่ลง
กินข้าวกินปลาด้วยกันแล้วค่อยกลับเนาะ
ไปเอ้ย
ทางนี้ก็มีเค้กนะคะ
รถอยู่ไหนอะรถ
เค้กเค้กเค
ดอกไม้อะไห้นรถไฟ
ก
เอาลงตรงไหนไหนป้าคนขับ อ๋อไม่เป็นไรมีดเหมา มีดพี่อูพริกเหมา เสือ แอนแฟมิลี่นะป้าไทยบ้านย่าอาชินะน้องฟางน้องเฟิร์น ใครที่รำเมื่อกี้เนี่ยปุ๊ก เปรี้ยวแอนอ้อ นะใครไม่มาลงต้นดอกดาวเรืองกับพี่น้องนะ พรุ่งนี้ก็รำนะจ๊ะ
โอ้เค้กเค้กน่ากินมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะย่าอาชิกับป้าไทยบ้าน
โอ้เค้กใหญ่ เค้กปอนด์ใหญ่
หนึ่งดอกนะครับใครเปลี่ยนสีต้นฟ้าหนึ่งดอกนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณครับก่อน
สวัสดีค่ะ
อร่อยไหมครับ
เค้กนะคะ แบ่งกันกินนะคะ
เรียกหาแต่ตัวเล็กกันแหละ มีแฟนหรือยัง บอกป้าที่มีแฟนหรือยัง ยังไม่มีครับบอกเพราะมีหางเสียงด้วย สนใจคนไหนสองคนนั่นน่ะ ชี้เลยชี้เลยลูกชี้เลย เจ้านั่นละเจ้านั่นละ เอาฮอทดอกให้กินไง พี่ออดี้
น่ารักมากเลยนะ FC
คนนี้เราไม่ชอบ
เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดี